ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาถึงแล้ว ความเพลิดเพลินแห่งรักจักมาถึง สองครอบครัวสองตระกูลนั้นก็จึง ได้คำนึงซึ่งวาระจะแต่งงาน เพื่อให้ลูกทั้งสองได้ครองคู่ เพื่อให้อยู่ครองรักสมัครสมาน เหล่าแขกเรือพร้อมญาติมิตรมาเป็นพยานมาประทานพรแห่งรักประจักษ์ใจ จากสู่ขวัญบ่าวสาวแล้วบัดนี้ พราหมณ์พิธีว่าเลิกดีมิสงสัย เมื่อพร้อมแล้วขอทุกท่านโปรดตั้งใจ ขอจงได้ร่วมพิธีบัดนี้เถิด เชิญคู่บ่าวสาวจุดธูปเทียนถวายบายศรี พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาคุณบิดามารดา บูชาคุณครูบาอาจารย์ตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผีเย้าผีเรือน พระภูมิและเจ้าที่ที่ปกปักรักษาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมหามงคลละเลิกแล้ว พ่อพราหมณ์เอกราชบุญอาจจะขอประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญให้กับคู่บ่าวสาวคือเจ้าสาวนางสาวลัดดาวันชื่นรำนายสิทธิชัยลีลาน้อยเจ้าบ่าวณบัดนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เสียเสียมือนี้แม่นมือดีมือเศรษฐีอามุตไตโชคตกใบนี้แม่นตกไม่จัน ขันใบนี้หากแม่นขันวิเศษผู้เหนือเขตป้อนลงมาเทวดาเอามาสู่ เอามาอยู่ในเคหาสองสามีภรรยาจากได้เกิด พระอินทร์เปิดสองพระแจพระพรหมแล้วเผยพระโอษฐ์ว่ามือนี้หายโทษทั้งมวล บอละบู วนทุกอย่างผู้เป็นสร้างแต่งผ้าขวัญมีทั้งมวลมากเมียง ผ้าขวัญเทียงใบสีงามแสนดี เจสันแทนพอปันแต่งมานำ มีเงินคำพันไทยเอามาใส่ผ้าขวัญบ่ละบวนทวนที งามเอานี่จังเมืองแม่นฝ่ายปูแขนหอยไรยามาจากฝาเมืองพม มา เชยชมสององค์อ่อนเข้าบ่อนนอนนุ่นหมอน สองเนานอนแขนกายทั้งสองฝ่ายตกลงสองอาน้องลูกของแม่ มาเห็นแห่เฮือนหอโคตรวงย่อขันตกถูกชะโลกเลือตา ย่อลงมาตั้งใส่ขันโตกใหญ่ทองคำเพชรมานำพลอยต่อนินมาก่อประดับนำเงินและคำเต็มถาดหลายแสนบาทสินดอง เอามาห้องตกแต่งบ่ได้แบ่งปันไผ่สองหัวใจจังได้มาอยู่ห่วมได้มารวมเป็นหนึ่งแผ่นทอง คนทั้งสองสมเผาเป็นคู่เก่านำมาส่องขวัญตาจังได้มาพบพอ จังให้พ่อมาขอจังได้ย่อขันหมากไข่ คำปากว่าตกลง สมประสงค์ทั้งสองฝ่ายเอาแขนกายเมียแพงจึงได้แสดงในมือนี้หมาย สีเจ้าให้หินตอง ตามคันลองของเขาผู้เท่าว่าวันวิวาเป็นมหามงคลคู่เคียงของเจ้า ก่อนสิเอาสมสอนนอนเฮียงเคียงคู่สิได้อยู่สืบสร้างวิมานกวางกวางนคร แสนสะอ่อนสารแล้ว แนวเจ้าสาวงามของทองเต็มคอแหวนใส่ก้อยงามละหอยต่างหูงามพระทูสมแล้วแววตาคมเขียมดูสะเงียมเรียบลอยคนพลอยสื่นสื่นสม ดูเหมาะสมสารแล้ว เจ้าสาวลัดดาวัน ชื่นรำคนดีงามโสพีเอาคักแม่นสมเจ้าสาวแท้บ่ได้แปรผันปิ่นพินลิ้นมากง่าย จนไฟชายเสื้อมันวันนี้ได้รับรอง ได้จำจองหัวใจเจ้า เนานอนในบ่อนเจ้าบ่าวสีที่ใจลีลาหน่อยแสนอ่อนซ่อนเปลี่ยนผู้นำสร้างเท่านานสิพาเก่าบ่ถอย คอยมาจนถึงมือนี้ มีพิธีงานแต่งได้จัดแจงทุกด้านประสานให้แม่นใส่กัน จนมาถึงมือนี้วันที่ยี่สิบแปดเมษาเป็นมหามงคลแม่นดีเหลือหลุนญาติทุกคนกลับมาแล้วเสียงแซวแซว เตรียมห้องโห เอาขวัญมัวเจ้าให้มาเข้าแม่นสุขีง เจ้าอย่ามิดอิงติงยามขวัญมาให้เจ้าตื่นให้เจ้าซื่นพอบ่อย่ารอสายอยู่นาน ว้าวมาเยอะควรเอ้ย ขวัญจะไปอยู่กำหนแห่งทางใดขวัญเจ้าไปศึกษาเราเรียนอยู่ใส่นอใดไปเรียนมอตน มอไปอยู่ใส่แน่นเจ้าอย่ายืนแท่แลให้มาแม่อย่าอยู่นาน อย่าสำลานมัวเล่นกลางภายในป่าให้เจ้ากลับมาสา มาหาพ่อแม่เจ้า มากินข้าวแม่นอยู่เฮือน ว่าไม่เยอะควานเอ้ย ขวัญเจ้าไปอยู่ห้องหอพังทางใดหรือเจ้าไปมหาวิทยาลัยบ่มาทางพี่หรือเจ้าไปอยู่ลีในที่ทำงานหรือเจ้าไปโรงพยาบาลแต่ข้าวปีนั้น ให้พลันมาแม่ ถึงเวลาให้เจ้าเต่ามันถึงเข้ามือนี่ให้มาพี่อย่าอยู่นาน ขวัญเจ้าไปอยู่มองแรกพบทั้งสองให้ซอยกันประคองลงมา ทางพี่ขวัญไปกินสุกี้ เค เอฟ ซี ในห้างใหญ่กินไอศครีมอยู่พุ่นเข้าพุ่นก้อยอยู่วางใด เหลือควันเจ้าไปปักร้อนพังพ้นทางไกลเหลือเจ้าลงไปไทยเจ้าเพิ่นทางบุญขวัญเจ้าไปทางพูนทางลาวหรือพม่ามาเลเซียไฟไทยเขมรนั้นให้ดันมา เหลือขวัญเจ้าไปทั้งพุนทำบุญทั้งวันสารพันท่องเที่ยวเที่ยวเล่นแม่นบ่มาขี่เรือบินเหินฟ้า ให้กลับมารีบด่วนเชิญเอาขวัญออนลาสองเจ้าโอ ให้ด่วนมา ว่ามาเยอะควรเอ้ย หรือเจ้าไปเวทดิ่งโพธาทางใดยังบ่ทันน้ำใจอยู่บ่นอเท่าพาเจ้าสาวมาเด้อ มาเด้อรีบด่วนเจ้าอย่ามวนอยู่หันวันนี้ให้ด่วนมา ขวัญแข้งให้เจ้ามาอยู่แข้งลีลาขวัญขาให้เจ้ามาอยู่ขาลีลายขวัญแขนขวาแขนซ้ายก็ให้มาเต่ามาห่มทั้งขวัญนมและขวัญข้างขวัญเอวบางกลมเกี่ยวขวัญทองหน่อยและหาวนมขวัญผมดำดูอาจขวัญปากตาลเจรจาทั้งขวัญตาและขวัญเขียวขวัญเดียวและขวัญแขนขวัญขาแผ่นล่างไหลละไม่นั่นแม่นขวัญหู ก็ให้มา สามือนี้วันนี้ ว่าไม่เยอะมาเยอะควรเอ้ย เออคันแม่นขวัญมาแล้วฟังคำพามสิสอนสั่งยังพิธีมือนี้วิวาแล้วให้จื้อเอา ผัวเป็นผัวยาแข่งคำเมาเห็นพอเท่าแม่เท่าให้ยำเก่ง ผัวเป็นเขยยาเสียงเสียงปากยาไปถากคำจาขันไปให้ก็ให้มากันไปหน้า ก็ให้เต้าฟันเสือขาวงัวควายอย่าเตือนสายลูกยากอย่าได้ปากเกินตัวผู้เป็นผัว ให้หักเมียจนแก่ให้คือแมวของตัวอย่าพาโลลบบานอย่าขี้ขานนอนเว้น อย่าไปเห็นสาวแก่อย่าไปแก้วกลัววงอย่าไปโก่งใส่โคดอย่าเว้าโพดกันเห็นเหตุบ่เป็นให้ทำไทยอย่าไปใหญ่กว่าลุงอย่าไปสูงกว่าป่าอย่าไปด่าวงวาน อย่า ไปผ่านพี่น้องอย่าไปฟ้องซุ่มแสง บาดนี้ผัวเป็นเมียก็อย่าแข่งคำเบา ให้เตือนแต่เศร้าก่อนผัวโตอย่าเสียงโวสวยเสียด อย่าไปเครียดไว้ว่าขันไปให้ก็ให้รีบมาขันไปหน้าก็ให้รีบเต่าเห็นผู้เบาอย่าเสียนแลนเสียนแลนยินเสียงแคนอย่าไปฟอนอย่าไปหย่อน ใส่เสียงกองอย่าจองหองใส่ปูยาอย่าไปด่าเอาอาขันไปมาให้คมเขียมอย่าไปเสียมสุมแสงอย่าไปแห้งฝืดฟาดอย่าประมาท ปูยาโตอย่าไปสู่ความเก่าอย่าไปเล่าความเดิมอย่าไปเสื่อมผู้อื่นอย่าไปเตือนเสียงคนอย่าไปวนของเพิ่นนา คัน เพิ่นเอิดจังคานคันเพิ่นวานจังซอยให้ไปคอยมาคอยเห็นโคดเห็นวงอย่าไปโกงเถียงพ่อเถียงแม่เห็นคนแก่ให้ปากเว้า จากไข่ยาจันไลปล่อยผีปล่อยหายาไปดาพี่น้องทางผัวอย่าเมามัวน้ำลายน้ำเฟสให้เจ้าเหตุพาแรงพาง่าย ยามระบายอารมณ์ปล่อยแสงให้หักแพงกันไว้ถนอมใจกันทั้งคู่ให้ได้อยู่สืบสร้างกุศลแทมนุษย์คน ผลไปถึงลูกเต้า ให้มาเกิดนำกันให้มีบุญสัมพันธ์ปรารถนาสมแม่น แขนย่อมือสองเจ้าอธิษฐานเราเด้ออุ่นบุญของเจ้าแล้วบัดนี้บายศิลาให้เต่ามา ว่าดังนั้นแล้วก็จึงบายเอาฝ่ายออกแก้วมุงคุณวุ่นคุณที่ดูอาจมาผูกแขนลาดเอาขวาน ว่าไม่เยอะขวานเออ ย ขานเป็นพวกเบื้องซ้ายขอให้ควันพวกเจ้านี่ได้มาเยอะขันเป็นพวกเบื้องขวาขอให้ควัน พวกเจ้านี่ได้โยมาเป็นคู่เฮียงสองให้มาปรองดองหากหออยู่น้ำพอคุณเดือนหลายปีเดือนให้เจ้าได้ลูกน้อยทั้งไข่ขาและเงินคำมีผู้นำเงินล้านมีผู้ให้บ้านหลังงามมีนาทำพันให้มีหมูหมาเป็ดไก่สร้างมาและงัวควายนอนตื่นสวยให้เจ้าได้เงินล้านออกจากบ้านอย่าได้มี ศัตรูให้มีผู้ซอยสู่คนหาบมีโชคลาภเนืองนอง ได้เข้าของล้นลังให้ได้นั่งเป็นเศรษฐี ถือลอตเตอรี่งวดต่องวดรวยปวดปวดอย่ามีลง สมประสงค์สองสามี จงควรคู่ให้ทั้งสองเจ้าอยู่ถาวร ยามกินนอนยาอึดอยากมีหลายหลากอยู่สบายมีลูกหญิงชายให้เบาง่ายหักน้องอายอยู่สบาย ให้ได้เคยผู้หูให้ได้ สะใภ้ผู้งาม ยามวันศีลวันพระให้ได้ตักบาตรจำศีลให้ระบินลือเลืองงามกาเดืองธรณีให้เจ้ามี สีใสยาได้เศร้าขอให้หมดเจ้า ถือไม้เท่ายอดทองกาบองยอดเพนเห็นอันใดก็ให้ได้สมเจ้าปรารถนา ตั้งแต่นี้เมื่อหนา สุกุรา โอ้ยย่อยิ่งเลิศทุกสิ่ง อย่ามีข้าว่าคำเครื่องอย่าได้พอขอให้มีอายุยืนยาวยา ได้สั้น มันให้เจ้ามันปานงามเขากวงมันให้เจ้ามันปานข้างหมูถอกเถือนมันให้เจ้ามันปานเถือนสั่งหงมันให้เจ้ามันปานโป่งสั่งลอมันให้เจ้า มันปานก่อนหินแดงแข็งก็ให้เจ้าแข็งปานแผ่นหินลาดสูงเทียมอาจเขาสู่เมนใหญ่ เพียงต่อยาได้หากใหญ่เพียงหลักยาได้คนยาได้มนเหมือนตองยาได้มองเหมือนเท่ายาได้เก่าเสียสี ให้เจ้า จอละลีมาสาเนอมือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะควรเอ้ ย เออการแม่นขวัญมาแล้วพามสิเราแถมพรตัดเอาตอนคาถาแม่นดีเหลือล้น ขอทุกคนทุกท่านลำเอาหลีบด่วนประมวลพรส่งให้พ้องเจ้าให้รับเอา เด้อ อเนกเตโชชัยยตุปวังชัยมังคลังสุขังพลัง อาวาหะวิวาโหสุมังคโล ตุ